ส่องปากใหม่ดาวิกาหลังโดนลูกรักงับเลือดอาบสำหรับนางเอกสาวซุปตาอย่างใหม่ดาวิกาเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนเลยแหละค่ะเพราะว่านอกจากความสวยสับของใหม่แล้วเธอยังทำงานเก่งมากๆแถมยังสร้างบ้านหลังใหญ่พาครอบครัวเข้าไปอยู่อย่างสุขสบาย นอกจากนี้ใหม่ยังพาน้องสุนัขที่เลี้ยงไว้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ด้วยกันอีกด้วยและแต่ละตัวน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะแต่ล่าสุดก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อใหม่โดนน้องสุนัขกัดเข้าที่ปากจนเลือดอาบโดยใหม่เล่าเรื่องนี้หลังมาร่วมงานอีเวนต์โดยใหม่เล่าว่าแพรนวลลูกรักของหนูค่ะหนูอุ้มเขาอยู่แล้วก็กำลังจะกอดเขาแบบรักมากพี่เต๋อเข้ามาแล้วเขาก็เป็นห่วงหนูมั้งคะเข้ามาแล้วเหมือนกำลังจะแชร์โมเมนต์นั้นเลยก็เลยงับปากล่างแล้วก็ดึงออกไปเลือดก็แหมะแหมะ พี่เต๋อเป็นคนกลัวเลือดกำลังจะเข้าไปช่วยแฟนก็กลัวหนูก็นั่งแบบเลือดไหลอ่ะ ไม่ได้อะไรนะมันเขินอ่ะเพราะตอนไปหมอเขาก็ถามว่าคุณใหม่เป็นอะไรมาคะหมากัดปากค่ะแล้วเขาก็หลุดขำใหม่ก็บอกพี่เต๋อเห็นไหมใหม่ไม่อยากมาหาหมอตอนนี้มันจะตึงๆรู้สึกปากตุยๆแต่ก็ดีเหมือนกันนะคะสวยไหมคะ โอ้ยถึงจะปากตุยๆแต่ว่าก็ยังสวยสับอยู่นะคะ